สวัสดีครับเจอกับช่างปานอีกเหมือนเดิม อันนี้ผมจะมาเสริม อีก นิดหนึ่ง เมื่อเรามีสวิตช์3สวิตช์แล้วเนี่ยครั้งที่แล้วตรงนี้จะมีสวิตช์3ตัว สวิตช์3ตัวเนี่ยมันจะเสียบปลั๊ก3ขาไม่ได้ เมื่อเสียบปลั๊ก3ขาไม่ได้เราก็ต้องไปเสริมแบบนี้มา ไปซื้อปลั๊กแบบ ที่มี3รูสามารถเสียบปลั๊ก3ขาได้ ปลั๊กไฟที่เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เป็น3ขานะ ก็สามารถเสียบ ใช้งานได้ นี่นะใส่เข้าไป ถ้าใครดูคลิปที่แล้วก็จะง่ายขึ้นครับ วันนี้ผมก็เอาสายเมน มาใส่ แบบเดิมครับ สาย 2.5 น้ำตาลเป็นไฟ ฟ้าเป็นนิวตรอน สาย 2.5 2 คูณ 2.5 สาย VAF ถ้าจำไม่ผิด เนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้ ตัว U ผมทำไว้แล้ว ก็ใส่เข้าไปเลย ไฟ เพราะมันเป็นชุดเดียวกันการต่อจะง่ายขึ้นจากครั้งที่แล้ว เสียบพ่วงได้เลยครับ พ่วงเข้าไปหาสวิตช์ นะครับ ไฟวิ่งเข้าไป ผ่านปลั๊ก3ตา วิ่งเข้าสวิตช์ไฟเลยครับ แล้วพ่วงจากสวิตช์ไฟ มาเข้า สวิตช์ไฟตัวที่หนึ่งมาเข้าตัวที่สองเหมือนเดิมครับ จากตัวที่สองมาเข้าตัวที่สาม ก็เอามาเป็นลักษณะนี้ การต่อจะง่ายขึ้น เหตุที่ผมทำแบบนี้เพื่อให้มัน มองเห็นได้ชัดว่า ลายวิ่งแบบนี้แบบนี้แบบนี้ครั้งที่แล้วที่เป็นปลั๊ก3ตัวก็เหมือนกันผมก็ต่อไปลักษณะนี้ ให้เห็นว่าเป็นลายวิ่งมาอย่างนี้ เข้าไปหาสวิตช์นี้ เข้าไปหาสวิตช์เพื่อจะรอ การเปิดจ่ายไฟ ให้สายไฟให้เมนไฟ ลายไฟมารอไว้ เพื่อรอการเปิดจ่ายแต่ละดวงแต่ละ จุด ที่เราเดินแสงสว่างไปนะครับ เมื่อใส่เครื่องเสร็จแล้วเราก็มาใส่นิวตรอนได้เลย ชุดนี้ ผม ยึดมาจากคลิปที่แล้วนะ ทำสายไฟไว้แล้วนิวตรอน นิวตรอน มาเข้า นิวตรอนมันจะใหญ่สีฟ้า เสียบเข้าไป เสียบเข้าไป ก็จะมี หลอดไฟหลอดที่1หลอดที่2หลอดที่3เสียบหลอดที่1เข้าไป เหมือนเดิมครับเหมือนคลิปที่แล้ว เสียบเข้าไปหลอดที่2เสียบเข้าไปหลอดที่3จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ผมทำเสริมมาเพื่อให้ เห็นว่าบางทีบางที่ ปลั๊ก มันเป็นปลั๊กสามตาจะได้หักขาออกก็ ไม่ใช่ จะใส่นี้ ก็คือถอดปลั๊กสามตัวของเก่าออก แล้วก็เอาปลั๊กสามตาแบบนี้มาใส่ ปลั๊กสามตาแบบนี้มาใส่ เมื่อก่อนจะเป็นปลั๊กแบบนี้ ของเก่ารู้ตัวของเก่าเป็นปลั๊กแบบนี้เรียงอยู่ มันเสียบปลั๊กสามขาไม่ได้ ก็ต้องถอดออก ไปแล้วก็เอาชุดนี้มาใส่ แต่จะใส่ได้แค่2ตัวเนื่องจากมันมีสายกาวเข้ามาร่วม เพื่อให้สามารถใส่ เสียบปลั๊กสามขาได้ นะครับ แล้วก็ เสร็จแล้วก็เอาเข้าบล็อกไปเลย เข้าบล็อกแล้วก็เหมือนเดิม จัดระเบียบสายให้สามารถเข้าไปได้ง่ายๆ นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็เปลี่ยนจากปลั๊กสามตัว ปลั๊กสามตัวที่เสียบ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีสามขาไม่ได้ก็เปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ก็สามารถเสียบได้นะครับ คิดว่าทุกคนคงเข้าใจนะครับ วิธีการแก้ไขเบื้องต้นสำหรับว่า มีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีสามขาแล้วทำไมเสียบไม่ได้ มันก็เสียบได้นะแต่ต้องหักขาออก <laughs> แต่ก็ไม่แนะนำครับ ก็คือถ้ามีก็ใส่ตามเดิมมันไปดีกว่า ถ้าปลั๊กมันมีสายกาวเราก็ใส่สายกาวเข้าไปด้วยก็เป็นการ เซฟความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานได้ อีกระดับหนึ่งนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สายอาชีพ By ช่างปานด้วยนะครับ สวัสดีครับ